เสร็จงานแล้วผมนี่เลยนะ โอ้ส่งงานแบบสวยๆนะผม เอาลูกฟิวยังไม่ยอมนะผมยังเก็บต่อนะครับเอาเก็บต่อก็เก็บนะครับ ไป ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนละฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายทางเพจ Facebook เอ็มคนละฝันทุกคนด้วยนะครับ อ๋อลูกฟิว เขายังสนุกอยู่นะผมงานน้อยนะวันนี้นี่ นี่นะผมส่งงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สวยๆ
ปลาขาว ปลาขาวใหญ่เว้ย ปลาปลาทู ใหญ่
ก็สวัสดีไปทาง เอฟ ซี สปป.ลาวนะครับผมสบายดี พ่อแม่พี่น้องนะครับ จงกะจำเรียบสรูมาเอาบางโปนครบเคลียบาท สวัสดีไปทาง เอฟ ซี เอ่อกัมพูชานะผม เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ได้นะผมแต่ผมตอบไม่ได้หรอก <laughs> ตอบไม่เป็นนะผมอ่านไม่ออกนะครับ เออแต่ว่ามีอ่า อ่า หลายคนนะผมคอมเมนต์มานะเป็นภาษา กัมพูชานะผมก็มันมีแปลให้อยู่นะผมแปลได้อ่านเอาอ่านได้นะครับเพราะว่าเขาแปลให้แล้วเนาะแต่ก็พิมพ์ตอบกลับไปไม่ได้นะผมก็ได้อ่านทุกคลิปไอ้ทุกคอมเมนต์ทุกแชทนะผม ก็ มีอะไรก็สามารถทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะผม นี่เลยมา มาดูพ่อน้องจรวดหน่อยนะผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ เป็นยังไงพ่อน้องจรวดงานนี้
ฮะ
เป็นยังไงบ้างงานนี้
โอ้หวานกรอบ
โอ้หวานกรอบนะผมหวานกรอบเสร็จงานรับไปคนละห้าร้อยนะครับ ทำงานสองชั่วโมงนะครับผมค่าน้ำมันประมาณหนึ่งร้อยบาท ที่เหลือก็จะเป็น ค่าสึกล้อค่านู่นค่านี่ไปใช่ไหมพ่อน้องจรวด
ใช่ครับ
โอเค มากับลงฟิวบ้านสี่แยกสองคันนะผม นี่เลย อ๋อ มาแล้วผมลงฟิวบ้านสี่แยก เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับผม เอ่อ แปลงถัง ET ใส่ยันม่านะผมว่าเขาทำยังไงนะ เดี๋ยวพามาดูของพ่อน้องจรวดนะผมจะดูเห็นหรือเปล่าเนาะ โอ้มันจะทิ่มลงดินมากนะครับผม โอเคได้อยู่ได้อยู่ มาครับผมเดี๋ยวจะพามาดูพ่อน้องจรวดตัวนี้เป็นถังของอะไรนะเจ็ดสิบหรือแปดสิบ
สิบครับ
ของ ET เจ็ดสิบนะครับผมนี่เลย ซื้อมาใหม่จากจากไหนนะ
จาก ทธนกิจครับ
ขอธนกิจกี่บาทเนาะ
พันสี่ครับ
พันสี่ร้อย
ค่าส่งก็ร้อยหนึ่งพันห้า
อ๋อเป็นพันห้านะครับผม
พันห้ารวมส่งครับ
พันห้ารวมส่งนะครับตัวนี้เป็นถัง ET เจ็ดสิบนะครับ นี่เลย ถังก็แน่นๆนะผม มาพามาดูข้างล่างนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ข้างหลังนะครับ ข้างหลังพ่อน้องจรวดยึดเป็นตัวเดียวนะผมปกติเขามีรูน็อตให้สองตัวนะครับตัวถังเนาะ แต่ว่าตัวนี้ใช้ยึดแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับผม นี่เลยพ่อน้องจรวดทำขาขึ้นมาใหม่นะครับนี่เลยขาตัวนี้นะครับผม ก็ทำเหมือนกับว่า ยังไงล่ะเหมือนตัวยูนะครับผม ยึดบน หนึ่งตัวแล้วก็ยึดล่างหนึ่งตัวนะครับเป็นขามันอย่างนี้เนาะ นี่นะ ยึดตัวหนึ่งนะครับผมไม่ได้ใส่กันกระเทือนนะข้างหลังคือยึดติดไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ มาเดี๋ยวพามาดูข้างหน้าต่อนะครับผม เนี่ยครับข้างหน้าพ่อน้องจรวดสร้างขาขึ้นมาใหม่นะผม ทำไปตัวเนี่ยนะครับขาสีน้ำเงินนี่แหละนะ ทำขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ก็ทำตัวยึดไฟไว้ด้วยก็แจ๋วเลยครับผมวางแผนได้ดีมากนะครับ ตัวนี้นะผมก็ทำตัดตัวนี้มาโค้งๆขึ้นมานี่นะครับเจาะรูไว้ นะครับ เนี่ยนะแล้วก็เอาเหล็กตัวนี้นะครับวิ่งยาววิ่งยาวจากนี่มานี่นะครับใส่เข้าไปแล้วก็ดูตำแหน่งให้ได้นะครับข้างล่างก็เชื่อมไว้นะครับนี่นะ นี่ง่ายๆครับผมสำหรับคนที่จะทำนะครับแต่ก็ ใส่ลูกยางไว้ด้วยนะครับ ลูกยางกันกระเทือนนะครับ ไม่งั้นนี่มันจะฉีกนะครับผม ถังแตกได้นะครับ มันจะกระเทือนมากเนาะเราก็ต้องใส่ลูกยางไว้ด้วยครับผมนี่นะ ขาก็จะประมาณนี้ครับผม ข้างล่างก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม อย่าให้ถังมันลงถึงอ่างนะครับไม่งั้นนี่ กระแทกบ่อยๆนี่แตกนะครับยิ่งเป็นยันมาด้วยนะครับผมกระพือที่ดึงนี่โอ้โห สั่นไปทั้งคันนะครับผม ขาหน้าก็จะประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ก็เจาะรู ยึดกับ ยางกันกระเทือนนะครับสองตัวนะครับ ส่วนข้างล่างก็อัดอัดเข้าไปน็อตรูเก่านะครับของยันมาเลยนะครับ เราต้องสร้างขาขึ้นมาใหม่เนาะ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ค่อยๆดูเอานะครับผม
มาแต่ละแกครับ
ทำทรงนี้นี่ใช้ได้นะครับผมถ้าเราไม่ซื้อเนาะถ้าจะแปลงใส่เอาก็ประมาณนี้ครับผม ง่ายเหมือนกันนะครับแล้วก็อยู่แน่นอนนะครับผม นี่ มองไปนี่เครื่องนี่เล็กจัดนะครับผม เล็กเพราะว่าถังน้ำมันนี่แหละ
เฮ้ยเดือนเรียนกันกูเด้อ เราเรียนเรียนเอง
ครับมาดู ไปนะครับ
ไม่ต้องออกแรงเลยนะ
<laughs> เอา เสร็จแล้วนะผมถอดล้อ นี่ถ้ามีสองคันนะผมถอดล้อนี่โอ้ คันหนึ่งไว้ไถอย่างเดียวแล้วก็อีกคันหนึ่งไว้ลากนะครับก็น่าจะดีอยู่ เดี๋ยวของผมก็จะทำอย่างนั้นแล้วผมผมจะเอาคัน ไม่แน่ใจว่าจะเอาคันไหนไว้ลากนะครับบางทีก็เอาอาจอาจจะเอา ET นะผมไว้ลากนะครับ แล้วเอาร้อยห้าสิบโรงงานนะครับเอาเครื่องใหญ่โรงงาน เอา
แล้วก็ขนาดแต่ต้องตักข้างนอกไม่ไปเนาะ
อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
เปลี่ยนแคมมาใหม่นะผม ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะผม <laughs> ตัว
อุ๊อะเลย อยากได้อากาศเยอะด้วยลองมันตันก็ นอนเป่า
พอน้องจรวดไม่สนใจหา ET มาไว้ไถนาบ่หรือว่าเอาไว้ลากนี่ไม่ต้องถอดล้อนี่
เออหาอยู่อยากได้อยู่นะ
ไว้คันหนึ่งลากคันหนึ่งโรงงานนะผมมาถึงก็โรงงานเลยนะครับ เรียน ต้องหัวมันตั้งมากนะผมเดี๋ยวเราปลดหัวให้น้องฟิวหน่อย
เกี่ยวกับน้ำมัน
ไม่รู้แล้ว <laughs>
แต่ว่า ลองก็ลองดูมันเหมือนเดิม ไอ้เล่นมึงกดหัวให้กูหน่อยเอาแบบเหมือนบองเมื่อกี้ เอาลงอีกเออเอาลงอีกเอาลงอีก เอาลงเอาลงเอาลงแฮนเลยนะ แฮนลงเลยเออ
ใส่กรองแล้วบิดไม่ขึ้นนะผมไม่รู้ว่ากรองตันหรือเปล่านะแต่กรองไม่น่าจะตันนะผม
แล้วลงก่อน ของมึงสูง ที่ที่ที่อันนี้มึงสูง อืม
โอ้พอน้องจรวดเสร็จข้างหนึ่งแล้วนะครับผม อู้ยต้นทุเรียน เดี๋ยวก็เอาลูกได้นะครับ
บ้าง
ฮะ
เบอร์ไซวันเกรงทางกราบนี่เกี่ยวไปเลยเบอร์
เกี่ยวต่อ
อืม
แต่ก่อนไม่เห็นมันเป็นอะไรหรอ
ใส่ข้างกระดาษนี่ก็ น้ำผึ้งเต็มสเปด
<laughs>
เดือนละครั้ง
เดือนละครั้งและเดินแรงๆนะครับ น้ำมันเครื่องก็สำคัญนะเพื่อนๆ ถ่ายบ่อยก็ ดีหน่อยนะครับเครื่องจะไม่ค่อยสึกหรอเนาะ ก็เลือกน้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพนะครับผม
อันนี้ อันนี้ถ่าย เดือนหนึ่งสองเดือนถ่ายก็น่าจะ หล่อมากเลยลื่นเลยควันไหลเลย
อุ้ยของความดังกิโลบกสองเดือนถ่ายของผมนี่กี่เดือนแล้วไม่รู้นะ จะถ่ายอยู่วันนั้นถ่ายอีทีนะผมก็ จะถ่ายที่หนึ่งสองตัวก็โอ้หมดไปหลายบาทนะครับ วันก่อน
ถ่ายหน้าใส่อีทีป่ะ
เออถ่ายใหม่ทั้งหมด จะเอาของยันมาไปใส่ทีก็สงสารไอทีเนาะ ทำงานหนักเหมือนกันนะผมก็เลยเอาใหม่ให้นะซื้อวันนั้นก็เท่าไหร่ละ สามร้อยแปดสิบบ่ มันเครื่อง แพงนะผมขึ้นราคาขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผม
พออากาศเขาเยอะก็เร่งได้
โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ได้ไหมป่า